ขอต้อนรับสู่ Heng Leasing and Capital เราคือองค์กรที่พร้อมสร้างทุกโอกาสให้คุณ โอกาสที่คุณเลือกเองได้
เลือกที่จะเป็นตัวเอง
เลือกที่จะทำงานใกล้บ้าน
เลือกที่จะทำในสิ่งที่รัก
เลือกที่จะเติบโตอย่างมั่นคง
เพราะเราเชื่อว่าการทำงานที่ดีต้องมีความสุข วันนี้เรามีสาขาทั่วประเทศให้คุณเลือกทำงานใกล้บ้าน มีเวลาสร้างความสุขกับครอบครัว เรามีผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่หลากหลาย พร้อมส่งมอบบริการสินเชื่อ ครบทุกความต้องการ เรามีการอบรมพัฒนาทักษะที่จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น เก่งขึ้น มีโอกาสพัฒนาตัวเองมากขึ้น วันนี้เราพร้อมเปิดโอกาสให้คุณเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน ที่ เฮงลิสซิ่ง ทุกโอกาสเป็นจริงได้ เอช อาร์ ดอท hengleasing ดอท คอม